ถนนไม่เคยเป็นเพียงแค่ระยะทางแต่มันคือเรื่องราวของการเดินทาง ความสง่างามและพลังที่อยู่ใต้ร่างคุณยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review ที่วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสหัวใจและจิตวิญญาณของหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ระดับสูงสุดจาก Harley-Davidson อย่าง สองพันยี่สิบหก New Harley-Davidson CVO Road Glide ในโทนสีแดงสุดโดดเด่นคันนี้ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่มันคือถ้อยแถลงบนสองล้อชิ้นงานศิลป์เคลื่อนที่ที่ผสมผสานระหว่างประเพณี นวัตกรรมและสไตล์ที่ไม่มีใครเหมือน ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบหก CVO Road Glide ก็ดึงดูดสายตาได้ทันทีสีแดงเงาลึกสะท้อนแสงในทุกมุมราวกับว่ารถมีชีวิต ลายเส้นและเฉดสีมีมิติที่เปลี่ยนไปตามแสง โครงหน้าแฟริงทรง Shark Nose อันเป็นเอกลักษณ์ของ Road Glide ยังคงอยู่แต่ได้รับการปรับให้เฉียบคมขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบบูรณาการที่ให้ความดุดันราวกับพร้อมกลืนกินระยะทางทุกไมล์ เส้นสายโครเมียมที่แซมอยู่รอบตัวรถ ตั้งแต่เครื่องยนต์ท่อไอเสียไปจนถึงชิ้นตกแต่งเปล่งประกายตัดกับตัวถังสีแดงอย่างสง่างามแบบฉบับฮาร์เลย์ระดับพรีเมียม CVO หรือ Custom Vehicle Operation คือรายการผลิตสูงสุดของ Harley-Davidson ที่เน้นความประณีตและการคัดสรรชิ้นส่วนคุณภาพสูง และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังทุกรายละเอียดถูกออกแบบอย่างมีจุดประสงค์ กระเป๋าข้างขนาดใหญ่กลมกลืนกับเส้นสายตัวรถอย่างสวยงาม ด้านท้ายมีชุดไฟเลดดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกของฮาร์เลย์นี่คือรถทัวริงที่แม้จอดอยู่ก็ยังดูทรงพลังไม่แพ้ตอนวิ่งบนถนน เมื่อคุณขึ้นนั่งบนเบาะจะพบกับคอกพิทที่ทันสมัยและออกแบบเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะ แฮนด์บาร์กว้างให้ความมั่นใจในการควบคุม เบาะหนังแท้เกรดพรีเมียมเย็บลวดลายอย่างประณีต มอบความสบายตลอดการขี่ทางไกลวัสดุทุกชิ้นที่คุณสัมผัสให้ความรู้สึกแน่น หนักแน่นและมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นกริปปุ่มควบคุมหรือฝาถังน้ำมัน ด้านหน้าเป็นระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดของ Harley พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่และคมชัด มีระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงใสและชัดแม้ขี่ด้วยความเร็วสูง รองรับการสั่งงานด้วยเสียงและบลูทูธเพื่อให้คุณควบคุมฟังก์ชันได้โดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์ หัวใจของรถคันนี้อยู่ที่สมรรถนะ ใต้แฟริงสีแดงซ่อนเครื่องยนต์ Milwaukee-Eight หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด V-Twin ที่ให้แรงบิดมหาศาลอัตราเร่งนุ่มนวลแต่ทรงพลังทำให้การเร่งแซงเป็นเรื่องง่าย เครื่องยนต์ความจุเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้เสียงคำรามลึกและหนักแน่นแบบฮาร์เลย์แท้ๆ แต่ปรับแต่งให้สอดคล้องกับมาตรฐานประสิทธิภาพและความประหยัดเชื้อเพลิงยุคใหม่ คันเร่งตอบสนองฉับไวเกียร์ หก สปีดเลือกจังหวะได้ลงตัวทั้งการขี่ทางไกลและการขี่ในเมือง ช่วงล่างของปี สองพันยี่สิบหก ปรับปรุงใหม่ใช้โช้คโชวะเกรดพรีเมียมที่ปรับได้ด้านหลัง ทำให้คุณเลือกความนุ่มนวลหรือความหนึบได้ตามต้องการ เฟรมรถให้ความมั่นคงและมั่นใจแม้เข้าโค้งแรงแรงระบบเบรกแบบดิสคู่ด้านหน้าพร้อม เอ บี เอส ให้แรงเบรกที่มั่นใจและควบคุมได้ง่าย CVO Road Glide ปีนี้ยังคงผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ระบบความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่ เช่น Cornering เอ บี เอส Traction Control และโหมดการขี่หลายแบบช่วยให้คุณมั่นใจในทุกสภาพถนน โหมด Rain ช่วยให้คันเร่งนุ่มนวลขึ้นสำหรับถนนเปียก ส่วนโหมดสปอร์ตปรับบุคลิกให้ดุดันขึ้นระบบไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มการมองเห็นโดยปรับความสว่างและองศาให้เหมาะกับความเร็วและองศาการเอียงรถ ในการเดินทางไกล CVO Road Glide แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่แฟริงด้านหน้าออกแบบผ่านการทดสอบในอุโมงค์ลมเพื่อบังคับทิศทางลมรอบตัวผู้ขับ ลดแรงปะทะและความล้าขณะขี่ทางไกล พื้นที่วางเท้ากว้างเบาะนั่งนุ่มทำให้สามารถขี่หลายร้อยกิโลเมตรได้โดยไม่เมื่อยล้า กระเป๋าข้างมีพื้นที่จุของเหลือเฟือและใช้งานง่ายแม้ใส่ถุงมือ CVO ของ Harley เป็นเรื่องของความพิเศษผลิตจำนวนน้อยและทุกคันผ่านการตกแต่งอย่างประณีต สีแดงของปี สองพันยี่สิบหก มีการพ่นหลายชั้นพร้อม metallic flake เพิ่มมิติ และเคลือบใสเพื่อความเงางามยาวนาน การขี่ CVO Road Glide เป็นมากกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์มันคือความรู้สึกกขององค์การครอบครอง เสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องอยู่ใต้ตัว ความมั่นใจเมื่อมองผ่านแฟริ่งไปยังถนนเบื้องหน้า มันทำให้คุณอยากขี่ไปเรื่อยๆ อยากค้นหาเส้นทางคดโค้ง และอยากยืดเวลาการเดินทางให้ยาวที่สุด ในประเทศไทย สองพันยี่สิบหก Harley-Davidson CVO Road Glide มาพร้อมราคาพรีเมียมที่สะท้อนถึงคุณภาพและความประณีตสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่ดีที่สุด การลงทุนคันนี้คือการได้ครอบครองทั้งสมรรถนะและมรดกทางจิตวิญญาณของแบรนด์ สองพันยี่สิบหก New Harley-Davidson CVO Road Glide สีแดงไม่ใช่เพียงมอเตอร์ไซค์แต่มันคือหลักฐานบนสองล้อที่พิสูจน์ว่า Harley-Davidson สามารถเคารพในรากเหง้าและผสานกับนวัตกรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ มอบพลังความสบายเทคโนโลยีและสไตล์ในสัดส่วนที่ลงตัวสร้างประสบการณ์การขี่ที่น้อยคันนักจะเทียบได้ และนี่คือเสน่ห์ของฮาร์เลย์แท้ๆที่ทำให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องราวที่ควรค่าแก่การบอกเล่า ทุกไมล์คือความสุขและทุกครั้งที่คุณมองมันคุณจะย้ำเตือนตัวเองว่าทำไมคุณถึงเลือกมัน ที่ WA Auto Review เราเชื่อว่ารถแบบนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อวิ่ง แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยหัวใจและพร้อมพาคุณไปทุกที่ที่ถนนเรียกหา แล้วคุณล่ะพร้อมจะตอบรับหรือยัง